สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขนมที่ทำจากเผือกอีกแล้วค่ะ ทำไงได้ล่ะคะ คนชอบเผือกอย่างเรา ก็ต้องสรรหาอะไรที่เป็นเผือกมาทำอีกแล้วนะคะ หาซื้อทานไม่ได้ค่ะ ก็ต้องทำทานเอง วันนี้เราจะทำขนมตะโก้ค่ะ ตัวตะโก้นะคะ เราสามารถใส่เอ่อได้หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแห้ว เป็นเม็ดบัว เป็นเผือก เป็นข้าวโพด ก็แล้วแต่ใครชอบทานอะไรนะคะ ก็สามารถใส่ได้ มาค่ะ มาทำตะโก้เผือกกันค่ะ เผือกค่ะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ นำเผือกไปนึ่งนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จนกว่าเผือกจะสุกนะคะ ส่วนผสมตัวตะโก้นะคะ ประกอบด้วย แป้งข้าวเจ้า หกสิบห้ากรัมค่ะ แป้งมัน สิบ กรัมค่ะ น้ำสะอาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เผือก สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ส่วนผสมหน้าตะโก้นะคะ ประกอบด้วย แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัมค่ะ แป้งมัน เจ็ด กรัมค่ะ น้ำสะอาด หนึ่งร้อย มิลค่ะ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ หัวกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลค่ะ เกลือ สามในสี่ ช้อนชาค่ะ แล้วก็เผือกสำหรับแต่งหน้านะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราไม่มีกระทงใบตองค่ะ เราจะหยอดใส่ถ้วยค่ะ เทแป้งใส่กระทะเลยนะคะ แป้งมันค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็คนจนน้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดี เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะคะ เป็นไฟกลางค่ะ คนด้วยนะคะ พอร้อนนะคะ เราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ เราก็จะคนขนมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะข้นค่ะ พอขนมข้นนะคะ ก็ใส่เผือกลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอแป้งสุกใสดีนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ประมาณครึ่งถ้วย เอากะทิใส่ กระทะนะคะ น้ำสะอาดค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะข้นนะคะ ต้องคนตลอดนะคะ พอส่วนผสม หน้าขนม ข้นดีแล้วนะคะ แป้งสุกดีแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วรีบนำไปหยอดเลยนะคะ หยอดหน้าขนมนะคะ หยอดให้เต็มถ้วยเลยค่ะ หยอดหน้าเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะตกแต่งด้วย เผือก แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ ตะโก้เผือกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากค่ะ เครื่องเขาเยอะหน่อยแค่นั้นเอง อยากทานก็ต้องได้ทานค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ